ครับผมสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านที่เคารพรักและคิดถึงแฟนคลับ ทั่วทุกหนแห่งครับ กราบสวัสดีทุกท่าน เพื่อนๆทุกคนครับ ก่อนอื่น ก็ขอรายงานตัว ช่องทางคนรักเกษตรสวนพิรมไพร ฝาก ความเป็นห่วงเป็นใย ส่ง ภาพดีๆจากทางสวนของเรา ส่ง ให้เพื่อนเพื่อนทุกท่านทุกคนทุกชมรมทุกหน่วยงาน ก็ขอ น้อมรับ ทุกคนที่เข้ามาเป็นเพื่อนเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าครับ ก็ขอก็ขอขอบคุณ ทุกคนทุกท่าน ที่เข้ามาติดตาม ให้กำลังใจ ไปด้วยกันครับส่งรอยยิ้ม ส่งต่อให้เพื่อนๆทุกคนผู้ที่เข้ามารับชม จากช่องทาง ภาคส่วนสวน พิรมไพร ฝากความคิดหอดคิดถึงครับ ผม ขอรายงานตัวครับพี่น้องภาพพี่พน้อง เข้าสู่ช่อง คนรักเกษตร สวนพิรมไพร ครับพี่น้องทุกคน ก็ขอ สวัสดีทุกคน ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขครับมีแต่ความสุข ทุกปัญหาก็ให้จืดจาง จากหายไปครับปัญหาที่ ในครอบครัวเรือนหรือทุกคน คอยปลดคอยแก้ไปครับปัญหาทางออกของคนเฮา มีทางออกปัญหาเกิดขึ้นได้เฮาก็ต้องแก้เลยครับทุกคนขอให้กำลังใจ แก่พี่แก่น้องแก่เพื่อนๆทุกคนครับเขามารับชม ทางสวนเฮา หลายท่านหลายทีหลายทางครับกำลังแรงใจ น้ำใจของคนเฮาของคนไทย เป็นน้ำใจที่ มหายิ่งใหญ่ ที่คุณงามความดี ได้ได้เข้ามาเบิ่งมาแย่ง ติดตามเยี่ยมชม ทางสวนเฮากับบ่มีหยังมากมายครับมี ของฝาก จากใจ เป็นการเฮ็ดน้ำหัวน้ำสวนบางท่านบางคนก็ถือว่า บอกตัวอย่างเลี้ยงเกษตรเลี้ยงเฮ็ดแนวอื่นคือบ่บอกเนี่ยเพราะว่าเฮาก็บ่ได้เฮ็ดครับเฮาบ่ได้เฮ็ดแนวอื่นกับภาคส่วนของ ทางช่องทางการสร้าง การสร้างอนาคตหรือการสร้างอาชีพ เป็นอาชีพที่อาชีพเสริมหรืออาชีพที่ปัจจุบันนี้เฮาดำรงชีพครับ ด้วยการเฮ็ดการทำการได้อยู่บ้านอยู่ซองอยู่กับให้กับหน้ากับหัวกับสวนครับพี่น้องเพื่อนๆเฮาเฮ็ดไปครับเฮ็ด โดยความ สนุกหรือร่าเริงเพลิดเพลินไป เฮาก็บ่ได้ไปจริงจังหยังมากมายครับเฮาเฮ็ดเป็นเพื่อนเฮ็ดของเฮาเฮ็ดคอยเฮ็ดคอยทำคอยเปลี่ยนคอยไป อ่าฝากถึงพี่น้อง อ่าผู้ลางคนว่า ส่งแต่ภาพสวยๆส่งตั้งแต่ภาพน้ำหัวน้ำสวนบ่ คือว่า ส่งเงินมาให้เนี่ย <laughs> ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าเนาะก็ว่าไปครับบ่เป็นหยัง <laughs> อ่าก็เว้ากันไปอ่าเป็นเรื่องธรรมดา อ่าส่ง ภาพดีๆสวยๆ ด้วย รอยยิ้มให้แก่เพื่อนๆก็เบิ่งเขามาเบิ่งคลายเครียดครับทุกปัญหาทุกทางออกของเฮา อ่าเฮาก็เรียกชมเรียกเขามาเบิ่ง การรับชมครับแต่ก่อนอื่นเป็นอุโมงค์ ที่เฮาเฮ็ดขึ้นไป ให้เฮ็ดขึ้นเป็นข้างเป็นซุ้มเป็นโดมเป็นอุโมงค์ อ่าอันนี้คือ อ่าบักทั่วครับพี่น้องบักทั่ว กำลังขึ้นแต่ก่อนนั้นนะนานี่กับบ่ทันได้ขึ้นข้างฮอดปานนี้ อ่าความเคลื่อนไหวเขาก็กำลังขึ้นไป อ่าเต็มเปี่ยมแล้วครับ กำลังสิเป็นโฮมเป็นเงาเฟื่อยขึ้นน้ำ ข้างน้ำ อุโมงค์ที่เฮาเฮ็ดขึ้นเป็นข้างให้เฮ็ดให้เป็น อ่ารูปทรง ที่ ดูดีครับดูดีเฮาก็เฮ็ดไปพี่น้องเบิ่งเยี่ยมชมเป็น อ่าแบบอย่าง เฮาก็เอา ตามความคิดของเฮาแหละพี่น้องตามความคิดของเฮาตามที่เฮาเฮ็ด ไอเดียออกไอเดีย เฮาก็เฮ็ดไปทำไปผมก็ได้นำ เอาการเขียนไว้ ทำผักสวนน้ำหอน้ำสวนเฮาครับสำหรับ ผักทั่วผักแตง เฮาก็ปลูก ไปเรื่อยๆเลยพี่น้อง อันนี้ไว้ทางนั้นไว้ทางนี้ ก็ขึ้นข้างทางนี้ก็ เป็นการชดเชยหรือเยื่อกันไว้บ่ให้ขาดช่วงครับ ครับสำหรับพี่น้อง ผู้ กำลังเหตุการณ์เหตุงานอยู่ในเมืองนานา ทำบริษัทห้างร้านหรือ อ่า โรงงานทั้งหลายทั้งปวงให้กำลังใจครับ เหนื่อยนักพักเศร้ากะเฮากะ ทุกคนสู้ไปครับสู้พี่น้องสู้ อ่าขอเป็นกำลังใจให้ทุกกำลังใจครับคนเฮาคนไทย จิต จิตใจ อ่า ที่ประเสริฐทุกคนทุกท่านสู่งานสู่การ อ่าสู่เพื่อครอบครัวสู่เพื่อความอยู่รอด อ่าเฮากะ สู้ไปครับ สู้ไป อ่าตั้งมกตั้งใจใส่เฮากะ ทุกชีวิต กะมันกะเฮากะบ่มีความเพียบพร้อม อ่าเฮาบ่เป็นคนรวยครับเฮาเป็นคน อ่าจนจึงได้เหตุการณ์เหตุงานเลี้ยงชีพทุกคนทุกอาชีพทุกหน่วยงานอ่าสำหรับผู้ คุณหญิงคุณนาย อ่าเฒ่าแก่เสียส่งทั้งหลาย อ่าเพิ่น อาจสิมองบ่เห็นคุณค่าของภาคส่วนภาคทางสวนเกษตรหรือทางการเฮ็ดการทำซ้ำเฮาเฮ็ดแล้วครับพี่น้อง อ่า เพิ่นเพิ่นผู้เพิ่นมีผู้อื่นบ่อยาก อ่าหน่อยนักหน่อยนะเพิ่นสิมองเห็นคุณค่า สำหรับ ภาคส่วน เป็นภาคส่วนเกษตร อ่า น้อยๆก็อาจจะเป็นไปได้แต่ที่จริงแล้ว พวกเขาเหล่านี้ ท่านสิเฮ็ดอ้อยเฮ็ดมันเฮ็ดสวนเกษตร หรืออันใดก็แล้วแต่คือท่านเฮ็ดอ้อยเฮ็ดมันเฮ็ด อ่า ส่วนนั้นก็ถือว่าถือว่าท่านเฮ็ดเป็น อ่าธุรกิจการเกษตรก็ขอให้ทุกท่านมองเห็นคุณค่าความสำคัญ ของภาคส่วนทุกหน่วยงานก็เข้ามา ให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับการเบิ่งการเยี่ยมชมการเบิ่งการแย่งการตกการเตียง การนำสู่โซเชียล นำสู่ สังคมให้พี่น้อง เบิ่งเป็นตัวอย่าง สามารถเข้ามาหาความรู้หา การเหตุการทำ ของคนเฮาของหัวน้ำหัวน้ำสวนน้ำภาคเกษตรภาคส่วน ล้วนแล้ว เกษตรผสมผสานเกษตรผสมผสานคือเป็นเกษตรที่มีรายได้ ไปตลอดครับ พี่น้องผมขอการันตีให้พี่น้อง ฟังคือการเฮ็ดสวนเกษตรผสมผสานเป็นการได้ ไปตลอดไปคู่มือครับพี่น้องแม่นสิได้หน่อยเฮาก็ได้คู่มือ นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ อ่าเป็นประโยชน์และเป็น รายได้ ที่ อ่ามีความ พอเพียง และเพียงพอและพออยู่พอกินแหละพี่น้องท่านกินท่านใส่ อ่าท่านจับท่านใจท่านอ่า ใส่ท่านใบ เฮาสามารถ เฮ็ดให้เป็นรายได้ไปเป็นมือเป็นมือเป็นมือเป็นปีเป็นเดือน อ่า ขอให้ทุกท่านเข้ามา ฟังผมอธิบายหรือ อ่า ฟังขอคิด ครับ สิทธิ์ของคนเฮา อยู่กับใจมัก อ่าสิทธิ์ของผู้เฮ็ด อยู่กับการกระทำ ครับพ่อพี่น้องก็เป็นเรื่องของ อ่าคนเฮาก็มักบ่คือกันครับก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ หน่วยงานข้าราชการ ทั้งหลายทั้งปวงเพิ่นก็มักก็หลายครับมักก็หลายท่านหลายคนหลายท่านมัก ในภาคส่วนเหตุการณ์เกษตร อ่าเพิ่นก็อยากออกมาเฮ็ดคือเฮาคือสวนของเฮาคือทั้งตัวของผม เพิ่นก็ออกมาเฮ็ดบ่ได้เพราะว่าเพิ่นบ่มีเวลา อ่าเพิ่นก็เข้ามาชมมาเชย มาให้กำลังใจก็ขอบคุณขอบคุณขอบ พระคุณเป็นอย่างสูงครับก็ขอ อ่าส่ง ความดีงาม อ่าเป็นการตอบแทนเอาภาพสวยๆเอาภาพดีๆสิ่งดีๆ อ่ามีประโยชน์ ส่งขึ้นไปให้ท่านเขามาเยี่ยมชมเป็นกำลังแรงใจ ให้กับ มีความสุข เป็นอย่างยิ่งครับพี่น้อง ครับ อะไรๆก็ดีได้ครับถ้าคนเราทำ พี่น้องถ้าเฮามีใจ เฮามองเห็นสิ่งที่ อยู่ใกล้ตัวเฮาบ่ว่าสิเป็นสิ่งของเป็น คู่ครองหรือผู้อยู่นำ เป็นสิ่งของทุกสิ่งทุกอย่างเฮาอย่ามองข้ามครับ อ่าสิ่งที่เราสิ่งที่อยู่รอบข้างเรา เราจงมองให้มีให้มีคุณค่าให้เห็นคุณค่าของเขา อย่ามองข้ามครับ เมื่อเขาหลุดพ้นไปแล้ว สิ่งใดก็แล้วแต่ครับพี่น้อง อาจจะเกิดความเสียดาย นี่แหละครับผมอยากให้ทุกท่านมองเห็นความสำคัญ สิ่งที่อยู่ข้างเคียงเฮาจะเป็นสิ่งของหรือครอบครัวลูกเมียลูกผัว หรือการเหตุการทำภาคส่วน ของ คนที่สามารถที่เฮ็ดให้ ตัวเองยืนหยัดได้ ก็อยู่กับภาคส่วนการ เหตุการณ์ทำหรือ ความดีความงามความ อ่า เอาใจใส่ดูแล ให้กับ อ่าครอบครัวหรือกับ อ่าสิ่งของที่เฮาได้เฮ็ดได้ทำเฮาจะมองข้าม ครับจงมองเห็นความสำคัญของเขาเหล่านี้ อ่าสิ่งที่ดีก็คือเฮาเฮ็ดให้ ครอบครัว อ่าบ่เกิดความแตกแยกครับก็ขอให้ทุกท่านพิจารณาด้วยการรับฟัง การเฮ็ดการทำของเรานี่ปัญหา เฮ็ดธุรกิจอันใดก็แล้วแต่พี่น้องก็มีเกิดปัญหาเกิด การล้มลุกคลุกคลาน พลิกผันยืนหยัดได้บ่ สู้ได้บ่เดินหน้าได้บ่ก้าวก้าวย่างหรือสิถอยหลัง มันก็หลายอันหลายหลายแนวครับ การภาคส่วนเฮ็ดการเกษตร อ่าแต่บ่มันคือสวยหรูไปตลอดพี่น้องมันก็เจอปัญหา เจอ ทุกสิ่งทุกอย่างอุปสรรคต่างๆนานาครับบ่งนอน อ่าการ ต่อยอดหรือการต่อเติมการหมุนเวียนการเป็นเงินทุนเม็ดเงินเม็ดทองหรือการเฮ็ดการทำ อ่าเฮาสิมีการ ความเฉลียวฉลาด ส่ำใดเฮาสิมีความ ใจอดใจทน มีความ อ่าท้อแท้บ่ ความท้อแท้คือยาดีคือกำลังใจของคนจนพี่น้องบ่ต้องไปคิดหยังมากมาย คำว่าท้อคือกำลังใจ คำว่าแท้ท้อแท้ ให้คิดซะว่าเป็น ยาดีของคนจนพี่น้องบ่ต้องไปคิดหยังมากมายครับการ สร้าง สิ่ง เหล่านี้ เฮา เฮ็ดด้วย ใจมัก ครับพี่น้อง อันนี้ก็บ่โดนครับพี่น้องที่ถ่ายทำนำเสนอพี่น้องไปเบิ่ง อ่าสองอาทิตย์พื้นหลังก็เป็นต้นน้อยๆครับเดี๋ยวนี้ ใกล้สิพอจำหน่ายแล้วพี่น้องใกล้สิพอจำหน่ายแล้วครับ ขึ้นช่าย อ่าสวยงามมากครับ อ่าเป็นเงินทั้งนั้นพี่น้องใส่เวลาบ่โดน อ่าคอยคอยทำการเวลาเขาก็ เปลี่ยนแปลง การเวลาก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนคนเปลี่ยนได้เปลี่ยนจิตใจหรือเปลี่ยนการเฮ็ดการทำเปลี่ยนคุณงามความดี อ่าจากคนเคย บ่ดีเปลี่ยนเป็นคนดีก็ได้ครับพี่น้อง จิตใจคนก็บ่แตกต่างกันครับ อ่าดีชั่วก็อยู่ที่ตัวทำสูงต่ำก็อยู่ที่ทำตัว กะ เป็นเรื่องปกติอยู่แค่ค่าของคนเฮาสิ อ่าคิดได้ทำได้ อ่าเฮาจะมองเห็นครับ ค่าของความดีงาม ของสัตว์โลกหรือมนุษย์เฮาก็ ขอให้ทุกท่านจงคำนึง ในการกระทำในสิ่งที่ดีครับ อ่า อีกบ่โดนนั้นจ้าก็ล่วงโรยไปพี่น้องสังขารเอาเป็นที่อ่าเป็นสิ่งที่บ่เที่ยงแท้แน่นอนเป็นเรื่องธรรมดาคนเฮาขอยึดมั่นคุณธรรมคุณงามความดีศีลธรรม ประจำใจครับพี่น้องขอให้ยึดมั่น ในตัวตน แม่น อ่า การ ไปการมาการอยู่การกินการเฮ็ดการทำการทำบุญทำทานการสามนางการสร้างน้ำทำบุญหรือการ อ่ามีจิตใจโอบอ้อมอารีแก่ผู้อื่นมีความเมตตาแก่มนุษย์เพื่อนโลกนำกัน กะทุกท่านก็เกิดความสุขครับเกิดความภาคภูมิอันนี้กำลังเฮ็ดใหม่ครับกำลังปลูกใหม่อันใดงามเฮาออกขายพี่น้อง ออกขายออกกินออกจำหน่ายแบ่งปันแจกพี่แจกน้องเนี่ย ครับ สิ่งใดที่ สามารถ อ่างอกงามเป็นมาเป็นผลเฮาก็เปลี่ยนไปครับ อ่าเขามารับชมกับเบิ้งไปเรื่อยครับพี่น้องเฮาก็ที่ครับเป็นการต่อยอด การเฮ็ดหัวเฮ็ดสวน อ่าบ่ว่าเฮาสิปลูกแล้วเอาไปขายบ่เฮ็ดต่อครับเฮาต้องเฮ็ดต่อ ต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆครับพี่น้องพี่น้องการเฮ็ดเกษตรเกษตรไร้ขีดจำกัดเกษตรที่ สร้างสรรค์ด้วยคุณภาพเอาการเคลื่อนไหวการเฮ็ดการทำบ่แม่นว่าเฮาสิปลูกแล้วรอหมากรอผลได้หมากได้ผลเฮาแล้วเฮาก็สิ บ่เฮ็ดต่อสานต่อสานต่อการสานต่อและ สรรสร้างทำด้วย การคิดการลงมือ อยู่ได้ครับ ทุกคนทุกท่าน ความอยู่ได้อันนี้ภาษา อีสานบ้านผมก็เรียกมากระดิ่งครับพี่น้องมากระดิ่งหรือ หมากง้อเหี่ยวเลยพี่น้องสายพันธุ์หน่วยใหญ่หน่วยยาว หน่วยใหญ่หน่วยยาวครับ ให้ ความอุดมสมบูรณ์ นี่คือการตอบโจทย์และ การ ให้ ผลผลิตที่ คุ้มค่าของ การทำครับหมากใหญ่หมากงามพี่น้องหมากสวยหมาก ยาวก็ขอให้ทุกท่านเข้ามา เบิ่ง เป็น <coughs> ขอโทษครับ เบิ่งให้เพื่อนๆก็ได้พี่น้องผู้สำหรับผู้อายุ หลาย ผู้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่อายุ หกสิบเจ็ดสิบเพิ่นก็เข้ามาให้ ความชื่นชม ให้ความชมชื่นชมให้กำลังใจก็ขอเป็น ขอบพระคุณพี่พ่อแม่ทุกท่านทุกคนเฒ่าแก่ ผู้เป็นผู้ เริ่มก่อตั้ง ภาคเกษตร ภาคเกษตรทั้งหลายทั้งปวง ทุกคนทุกท่านเพิ่นก็ทุกอาชีพเพิ่นก็ สนับสนุนโดยการเฮ็ดการทำครับ ภาพลับมุมมองการ สร้างอาชีพ ผู้พ่อผู้แม่เพิ่นมองเห็นความสำคัญก็เลยเลยอยากให้ลูกให้หลาน ให้พี่ให้น้อง ทุกคนอยากให้มองเห็นความสำคัญอยากให้ทุกท่านเข้ามา เบิ่งแยงแล้วก็สามารถ สานต่อ ก่อโดยมือครับพี่น้อง เงิน ทั้งนั้นครับเงินทั้งนั้นเฮาได้มาเฮาก็เก็บก็ออมแหละครับเฮาก็ต้องจับต้องจ่ายให้มี ระบบระเบียบให้มี การเก็บการออม ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเฮาหาได้เฮาสิใช้ มีเงินล้านเงินแสนมีแต่ใส่กับกินมีแต่กินกับใส่หลายปานใดก็ใส่บ่พอครับพี่น้องเฮาบ่มองเห็นความสำคัญ ของ เม็ดเงิน ที่เฮาได้มาด้วยความลำบากได้มาง่ายก็เบิดง่ายพี่น้องได้มาด้วยความ ง่ายๆบ่ได้มาด้วยความลำบากก็คือเป็นการใส่ บ่ได้มาระมัดระวังคือการใส่เงินใส่เอาใส่เอาเงินล้านสองล้านแสนสองแสน มีเท่าไรก็ใส่หมดครับพี่น้อง ก็คือว่าไงคือเฮามองบ่เห็นความสำคัญ ของเงินเพราะว่าเฮาต้องมองเห็นคุณค่าครับ อ่านี่คือผมเปรียบเทียบผู้สำหรับผู้ท่านที่หาได้มาง่ายๆ แต่สำหรับเฮาก็ต้องเป็นการประหยัดอดออม ครับถ้าเฮาบ่มีการอดออมบ่มีการ ต่อยอดบ่มีการ สรรสร้าง หรือให้เป็นข้อคิด ต่อลูกหลาน พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคน ครับการลงทุนการเฮ็ดการทำการเฮ็ดการสร้าง พวกเขาเหล่านี้ แม้นสิลำบาก มันก็บ่ได้ ลำบากแบบ อยู่แบบบ่รู้จักอยากครับการลำบาก ในการในการทำ เกษตรหรือการ ปลูกพืชผัก สร้างสรรค์ พวกเขาเหล่านี้หลายอันพันอย่างหลายพืชหลายอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเม็ดเงินครับได้อยู่ได้กินได้อิ่มได้เต็ม จกทงใส่พอเงินจกทงครัวก็พอเงินครับพี่น้องทั้ง กระเป๋าก็เต็งตึงทั้งทองก็หนังตึงตาเนี่ยหนังทองตึงตึงตึกตึกหนังทองตึงตากะยัน พี่น้องมันก็ มีความเอิบอิ่ม ครับเฮากินก็ได้กินอิ่มกินเต็มครับลูกหลานเฮาก็บ่ได้ว่าได้อยากได้ขาดได้เขินครับ พี่น้องก็ขอให้ รับชมรับฟังเป็นข้อคิดครับ ทุก มื้อนี้ การครองชีพของคนเฮา คนก็เกิดมาหลาย ล้นโลกแล้วพี่น้อง อย่างชิ่งการหาเงินการ หาเงินหาทองก็ลำบาก ก็มีฉะนั้นแล้ว ทุกคนก็ขอให้การหาเงินหาทองหาโดยวิธีทางใดก็แล้วแต่ ภาคส่วนการ ดิ้นรนก็ขอให้ทุกท่านจง ใส่ใจ แบบ มีกฎมีระเบียบมีกฎมีเกณฑ์ครับเรามาระวัง การ ใส่การใจ เพราะว่าผู้ใดแพงใดก็อยู่ได้แหละพี่น้องผู้ใดแพงบ่ได้ใส่อย่างเดียว มีเท่าไรก็เบิด นั่นแหละครับคือเกิดเหตุให้ ให้เป็นทุกข์ สุขที่แท้จริงก็คือสิ่งที่เฮา ได้อยู่ ได้เฮ็ดได้เห็นได้สร้าง อ่าพี่น้องสุขที่แท้จริงก็คือ รอยยิ้มและความ อิ่มเต็มเบิกบานครับสร้างสรรค์คุณงามความดีฝากส่งถึงพี่ถึงน้อง อ่าส่งภาพดีๆงามๆให้พี่น้องเบิ่งอ่าคือบ่ส่งเงินมาให้เนี่ยพี่น้องว่า <laughs> อันนี้ก็ว่ากันไปพี่น้อง อ่าเงินทอง อ่าอยู่ใกล้ๆตัวเรา อ่าเขาเรียนมาหาเฮาก็คือผมบอกแล้วครับพี่น้อง อ่าเขาเรียนมาหาเฮาเองครับสุดท้ายนี้ฝากพี่น้องเข้ามาเยี่ยมชม อ่า กดติดตามกดไลค์กดแชร์พาพี่พี่น้องรับชม เอาหน่อยๆแขนๆพี่พี่แม่มือนี่เย้าหลายเว้าหลายใหญ่ห้าง <laughs> อ่าคนคนว่าเอากระตามาให้เนี่ยมันเว้า อ่าลงในกระตาว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> เอาจ่อปากมาเว้าพี่น้องเอาแต่สิ่งดีๆเว้าในสิ่งที่มีสาระ อ่าอันใดที่บ่ดีก็ ว่าเอามาเว้าแล้วพี่น้องอ่าโดยคุณงามความดีฝากส่ง ต่อ ให้เพื่อนทุกคนถึงแม้เพื่อนเก่าเข้ามาครับเข้ามาอ่าติดตามเบิ่งแง่ง อ่าผู้สำหรับผู้ยังผู้มีติดตามผู้ติดตามหน่อยๆก็ คอยไต่เต่าไปครับ อ่าเอาที่ ตัวเฮาครับการแสดงออกการเว้าการจาหาสาระนาลูกครับพี่น้องน้องนุ่งลูกหลาน เอาที่มีสาระเอาที่มี สาระน่ารู้อ่าคนเข้าไปเบิ่งก็สิเกิด อ่ามีความคิดการเบิ่งแล้ว ก็เกิด อ่า ช่องทางเบิ่งแล้วมีประโยชน์ อ่าเขาเหล่านั้นก็สิเขาเพื่อนๆทั้งหลายเพื่อนก็เข้าไปติดตามครับ การนำเสนอคลิปนำเสนอ การเฮ็ดคลิปเฮาก็ขอให้พัฒนาครับพัฒนา พัฒนาโดยการเว้าการจากการนำเสนอ คลิปของท่านหรือสำหรับน้องใหม่ก็ขอแนะนำ พยายาม เอาคลิปที่มีประโยชน์ เอามาลงมาเฮ็ดคลิป อ่าบ่โดนนั่นซ่า หมู่พวกเพื่อนฝูงพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็สิเข้าไปติดตามเบิ่งแง่งถ้าเฮา ไม่มีประโยชน์และไม่มีสาระ อ่า มันก็มีผู้เข้าไปเบิ่งติดตามแล้วน้องนุ่ง ขอให้ ดุลพินิจฉัยด้วย อ่าความสามารถทุกคนทุกท่านอ่าเป็นกำลังแรงใจให้ครับทุกคนทุกภาคส่วนเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคน อ่าก็ขอให้ สุขตลอดไปครับมีแต่ความสุขรวยเฮงๆอย่าเจ็บอย่าจน อ่าคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีทุกคนครับมีความสุข